สวัสดีค่ะ พี่ลิลลี่นะคะ วันนี้พี่ลิลลี่จะมารีวิวนะคะ ตัวเครื่อง Galvanic Spa สำหรับตัวหน้านะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า GS Spa นะคะ ว่าตัวเครื่องเป็นยังไง แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือตัวเครื่องนะคะ แล้วก็หัวที่หนึ่งหัวมาตรฐาน ซึ่งหัวนี้ก็คือใช้สำหรับการทำหน้าใสหน้าเด็กต่างๆ แล้วก็ลดรอยสิวนะคะ หัวที่หนึ่งตัวนี้นะคะจะใช้เจลนะคะ ร่วมกับสองสีเลยนะคะ สีแรกนะคะก็คือสีขาว สีขาวตรงนี้นะคะก็คือเราเรียกว่า Pre-Treatment Gel จะใช้สำหรับการ ดีท็อกซ์ หน้า ซึ่งเราก็จะเปิดเครื่องเบอร์หนึ่ง สองนาทีนะคะ ส่วนตัวเจลหลอดสีฟ้าตัวนี้นะคะ เรียกว่า Treatment Gel ซึ่งจะมีสารอาหารทั้งหมดถึง สามสิบสอง ชนิดเลยนะคะ รวมทั้งสาร Age Lock ซึ่งจะไปแก้ต้นเหตุของความเสื่อมชรานะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคลิปหน้าว่าตัวเจ้าสาร Age Lock นี่ทำงานยังไงบ้าง ซึ่งตัว เจลหลอดสีฟ้าตัวนี้นะคะ เราจะใช้กับเครื่องเบอร์สองกดสองครั้งสามนาทีนะคะ ส่วนหัวถัดไปนะคะก็คือจะเป็นหัวที่สามนะคะ จะเป็นหัวเล็กๆนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้เติมเต็มร่องแก้มนะคะ เวลาเราใช้งานใช้กับปุ่มเบอร์สาม ห้านาที ถ้าเราอยากที่จะเติมเต็มร่องแก้มนะคะ หรือรอบดวงตาหรือร่องแก้ม ซึ่งพี่ลิลลี่เองก็คนมีร่องแก้มค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นคนโหนกแก้มค่อนข้างสูงนะคะ ก็คือถ้าจะให้ได้ผลยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือใช้กับตัว ครีมหลอดสีขาวอันนี้นะคะ เรียกว่า Line Corrector สำหรับเติมเต็ม ตัวร่องแก้มนะคะ ส่วนตัวที่สี่นะคะ หัวที่หัวที่สามนะคะ หัวที่สามนะคะ เป็นรูปคลื่นนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเราจะใช้กับปุ่มเบอร์สี่นะคะ ใช้สำหรับคนที่มีเนียงใต้คางตรงนี้นะคะ หรือต้องการทำหน้า V shape ตรงนี้ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้หัวที่สี่ได้ แต่จริงๆของมันก็คือใช้กับ ตัวนะคะสำหรับเซลลูไลท์ต่างๆ ลด ขนาดของร่างกายลดของไขมันก็คือใช้หัวนี้ที่เป็นรูปคลื่นนะคะ ส่วนหัวสุดท้ายนะคะของเครื่อง Galvanic Spa คือหัวนี้เลยค่ะ หัวที่สี่ค่ะ หัวที่สี่ตรงนี้เราจะใช้กับฟังก์ชันเบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้าก็คือสองนาที แล้วก็จะใช้ทรีทเมนต์สำหรับดูแลหนังศีรษะนะคะ แยกจากกัน อันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือสเปรย์น้ำแร่ เอ็น เอ พี ซี เอ Moisture Mist นะคะ ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้เครื่องนะคะลื่นเราสามารถที่จะไถเครื่องบนหน้าเรานะคะ หรือนวดหน้าไปโดยที่สบายผิวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพบกันนะคะรีวิวหน้าวันนี้พี่ลิลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ